กับอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยครับ นี่คือตำถาด ตำแวะจอนนี่นะครับเด้อ สวงๆ เลย โอ้ย นี่บอกมาเลยว่าเอาตำแวะจอนนี่แน่ แบบไอ้จอนนี่แล้วลงคลิปมาสั่น ผ่านผู้ใดหิว เป็นไงตำถาดผมได้แล้ววะนี่
ได้แล้วค่ะ
เอ้ย ตำถาดแซ่บๆ แวะจอนนี่ ทีเด็ดเลย อุ้ย มา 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 ตำถาดนะครับ ผ่านมาอุบลราชธานีครับ แวะมาเลย เดินทางแบบง่วงๆ จอดกินตำบักหุ่งฮ้านแวะจอนนี่ สวงๆ เลย แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวรถทัวร์รถตู้ หรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวผาแต้ม ช่องเม็กสิรินธรนะครับ มาเที่ยวอุบลราชธานี มากินตำถาดแวะจอนนี่นะครับเนาะ โอ้โห มีฮอดปลาแดกให้บ่นี่
แม่นค่ะ
อุ้ย สุดยอดเลย
กะปู
โอ้ กะปูก็ไม่อะ
ค่ะ
โอ้ย แคบหมู เห็ด กุน หมูยอ เอ้ย ผักกระถิน นี่ ไข่ต้ม เอ้ย ผ่านมาอุบลราชธานี อ่ะ เอามาเสิร์ฟเลย เดินมาเสิร์ฟหน่อย มาเสิร์ฟหน่อย จานรองมาหน่อย โอ้โห เมนูทีเด็ดนะครับ แวะจอนนี่อุบลราชธานีครับ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวอุบลนะครับ ง่วงนะครับ หรืออยากจะหาอะไรอร่อยๆ ทาน ที่นี่คือจุดพักรถของฝาก คาเฟ่ กาแฟ อาหาร เครื่องดื่มมากมาย กับอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยครับ นี่คือตำถาด ตำแวะจอนนี่นะครับเด้อ สวงๆ เลย โอ้ย นี่บอกมาเลยว่าเอาตำแวะจอนนี่แน่ แบบไอ้จอนนี่แล้วลงคลิปมาสั่น ผ่านผู้ใดหิว โอ้ย นี่เด็ด แบบตวง ผ่านมาพิบูลมังสาหารครับ กับโครงการแวะจอนนี่ครับ ข้าวแกงอร่อยๆ ของฝากก็มีนะครับ คาเฟ่กาแฟอร่อยๆ ไก่ย่างส้มตำ สำหรับท่านใดอยากได้เมนูนี้จัดได้เลยนะครับ บอกว่าเอาตำถาดแบบพี่จอนนี่กินวันนั้น สั่งเลย ไข่ ที่เด็ดหลาย ต้องกินหลายๆ คนจั่งสิแซ่บ ที่เด็ดพี่น้อง ปลาแดกเป็นโต ผู้ใดมักฉีกปลาแดก นะ ผ่านมาอุบลราชธานี มาเที่ยวพิบูลมังสาหาร มาเที่ยวเขื่อนสิรินธร มาเที่ยวโขงเจียม จะต้องผ่านที่นี่ แวะกินตำถาด ตำบักหุ่งแซ่บๆ แวะจอนนี่นะครับเด้อ ต้องมาแพลนดู แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ หรือว่าท่านจะเดินทางกลับกรุงเทพฯ แวะซื้อของฝาก ทานส้มตำก่อน แล้วค่อยเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร แวะซื้อของฝาก ปลาส้ม แหนมซี่โครงหมู ไส้กรอกอีสาน ปลาแดก ปลาร้า แจ่วบอง ของฝากมากมาย แล้วก็เดินทาง แต่ที่สำคัญ อย่าลืมสั่งตำบักหุ่งฮ้านผม ผมบอกเลยว่า มันตวงมาก มันสุดยอดมาก นะครับ ที่เด็ดครับพี่น้อง ที่เด็ด อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาอุบลราชธานี แวะกินส้มตำที่แวะจอนนี่ครับ สวัสดีครับ